กับตันแนกชวนน้องต้านทุจริตตอนเงินใครหนอขอเอาไปใช้ก่อนได้ไหมสวัสดีครับน้องๆพี่แนกเชื่อว่าน้องๆทุกคนเป็นคนมีค่าค่าอาหารค่ขาขนมค่ารถค่าอุปกรณ์การเรียนค่าชานมเด็กๆอย่างเราก็มีค่าเยอะเหมือนกันนะ,ะนน <c oughs> เงินใครมาทำตกชิ้ไว้นะเจอเงินตกอยู่แบบนี้ก็เก็บสิครับรออะไร ทำยังไงกับเงินนี้ดีขอเอาไปใช้ก่อนได้ไหมหรือจะคืนเจ้าของดีแต่เราก็มีค่าต่างๆเยอะซะด้วยจะทํำยังไงดีอะคือ ไม,ไม่คืนคืนไม่คืนอย่างนี้สิถึงเป็นคนมีค่าเราต้องไม่ยอมแพ้ใจตนเองไม่เอาเงินของคนอื่นมาเป็นของเราดังนั้นไม่ว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆถ้าเก็บได้ต้องรีบส่งคืนเจ้าของเขานะครับ<อ><อ>น้องๆครับความซื่อสัสตย์สุจริตเป็นหนึ่งในภูมิคุ้มกันการโกงที่เราทุกคนควรมีนะครับสังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงสนับสนุนโดยกองทุนปปช